เฮ้ยใครเอ้าทำไมสลามเอ็กปรับโหมดดิ
ปรับไม่ได้
ปรับ
ไอ้อุ้มไป
ฝ่ายบุกนะครับคราวนี้ ฝ่ายบุกฝ่ายบุก ไอ้กล้องมันมีชุบอ่ะ แตกว่ะ เอามันชอบกระตุกอ่ะ เฮ้ยก๊อตไอ้ก๊อต ก๊อตก๊อตก๊อต กระสุน เอ็ม พี สี่สิบเบาป่ะ
ไม่เข้าเลย
นี่ไงตกกระตุกปะเนี่ย โอเคพร้อมแล้ว ไอ้กล้องมันชอบตอนเรากระตุกอะ คุณพกตรงไหน
มันกระตุกเพราะของมันตกเลย
เนี่ยถอยไป
กูเฝ้าทหารไปกูตามไปหาทหารเฝ้า ทหารไปบริการแอบดูเฉย นะ
มาเข้าฐานแล้วดิ มาเนี่ยมาเลยพร้อมแล้ว เนี่ยเต็ม
ฟันยันฟันยันฟันฟันเลย
เฮ้ยกูยังไม่ทันพร้อมเลย
เถียงกันแล้วแม่
เอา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 ทำไมมันกระตุกขนาดนี้กล้อง
ได้สองชีวิต
มันกล้องมันกระตุกเอากล้องไหน
อยู่นี่นี่ กวนตีนวีก็
ก็ ไอ้กล้องมันเล่นขี้โกงว่ากูเล่น ใช้กากตุก อ๋อ
ดูยิงกันครับโอ้โหดูยิงกันครับโอ้โหยิงกันครับ
เดี๋ยวเป้า
กูจะส่ง airdrop ให้ดูนะกูจะส่ง airdrop
มีดแล้วกัน แต่ชอบกล้องชอบเล่นมีดอ่ะ
มา airdrop กูจะส่งแล้วนะใครจะได้ก่อน โชคดีฮะ มันนั่งกูหา airdrop อยู่
เนี่ยกระตุกกระตุกเลย
airdrop airdrop นะ airdrop นะ airdrop จ้า airdrop airdrop
ตากูอะตากูแล้วที่กูจะเล่นปืนนี้
เดี๋ยวนะ หาหา ของดีๆก่อน
ตากูที่จะเล่นปืนนี้ละ กระตุกว่ะ
เดี๋ยวนะอย่าอย่านะ
อืม อืม
ไอ้ดอกมาส่งแล้ว
นี่ไง
ไปเอ้ย
กระตุกไปหนึ่งไอ้ก้อง
นั่นแหละ พวกขี้อ้างก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยว airdrop มาส่งนะหนึ่งสองสาม
มาต่อเลย
airdrop มาส่งแล้ว
ชอบกระตุกอะเครื่องนี้มันเป็นให้อ่ะ
airdrop ส่งแค่อันเดียวนะไปแล้วส่งแล้ว
เฮ้ยอันดับแล้ว
เรากินดิ
ชิงดาวแล้ว
ยิง airdrop มาส่งแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเซ airdrop นิดนึง
โอ้มึงกินน้ำยาอะไร
ใช่
น้ำยา damage
นั่นแหละกูไม่ได้ใส่
เอาไอ้กล้องกูยังไม่ทันนี้เลย
ตายเหรอเหลือหนึ่งชีวิต
ขี้อ้าง
นั่นแหละวิถีคนโคตรขี้โกงอ่ะ
อ๋อนักขี้โกง
ไม่ใช่อยู่รอบรอบสองแค่อยู่รอบสองโอ้รอบสองเปลี่ยนฝั่ง
เขาเรียกว่าขี้โกง
อืมนั่นแหละ
ขี้โกงขี้โกงคนขี้โกง
บอกขี้โกงเหรอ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 
เอ๊ะทำไมมันรู้สึกกรอบแปลกๆวะ
กินยาแล้วไม่กินยาทำไมก็ขี้โกงเหรอ
เอ้ยเอ้ยดูกันเฟือนดูดูเฮ้ยตีไปปุ๊บยิงเลย
อะไรไอ้น้อง ของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้เดี๋ยวบอก
ยิงขู่แม่งเลย หมีฟอสป่ะ
ยิงคู่ไปเลย
ฟอสฟอส
ก็แหละก็แหละ เมื่อกี้มีหมีอ้างด้วยนะ
ได้
กูตื่นเต้นเฉย
ไอ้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 
นี่ไง แตกจบ
จบอะไรกูฆ่าไปสอง
เหลือสองเหลือสอง
กูเหลือสองมึงเหลือแค่หนึ่ง
ปึ้ง โอ้โหคนกูโดนหมดเลย
ของกล้องเหลือสอง
มากูเข้าฐานแล้ว
เดี๋ยวกูเอาเอาไอ้ให้กูจะเตะออเดอร์ให้
เอายังไม่ทันเข้าฐานเลยกลับไปเข้าฐาน
เกมได้เกมจริง
ขี้อ้างอย่างวะ
อ่ะพร้อมยังหนึ่งกูจะใส่ airdrop นะ กูจะเอากูจะเอาของโหดมาเล่น
อย่าเดินตาม airdrop ดีอย่าชอบตาม airdrop ดี อย่าเดินตามดิอย่าเดินตาม มาดิเข้าฐานกูดิ
มาดิ
ไม่ให้เขาเข้าใจ
เราเราจะปล่อยแล้วนะเครื่องบินเฮ้ยเครื่องบินปล่อย airdrop ปล่อยแล้ว
ไหนวะ
อยู่ตรงนั้นอ่ะ นี่ไง airdrop มาแล้ว นี่ไงไอ้
มาดิกั้ง
นี่ไง ก็ดีไง มึงไม่เห็นเหรอ
เข้าใจ
มาดิไอ้ก้อง
มาดิ ไม่เข้าแล้ว
เข้าทางไหน
ได้สิมา เข้าทางไหน
เดี๋ยวกูจะเอา airdrop เพิ่มอีกอย่างหนึ่งเนาะ
เข้าไปเข้า
ว่าเข้าก็ดี
เดี๋ยวรอไปเลยนะผมจะเอา airdrop อีกอันหนึ่งมาให้
อ้าวอ้าวเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ หนักไม่ได้เหรอ
โดนแมงมุมติดดิ
โอ้
ย่องไอ้ย่องโดนแมงมุม
โอ้กล้องมันชอบขี้โกงอ่ะ
พี่โกง
โอเค
ได้ไอ้กล้องมันเล่นเร็ว
รอบสอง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 
อะไรอีกอะ
มา
รอบสองเพียงฟังเพียงฟัง
รอบสอง
ไม่รู้
ได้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 
สองไป จุดหัว
เกินเกินไม่เข้าหรอก บอกให้ก่อนแค่นั้น
ยิงเข้า
ไม่เข้า มันต้องยิงรัวๆใกล้ๆ
airdrop ส่งกับปืนไปแล้ว
เร็ว เอ็ม พี สี่สิบ
เดี๋ยวกูจะเอา airdrop ปืนส่งละ
เอ พี สี่ สี่ หรือ เอ พี สี่ ศูนย์
airdrop มาแล้วปืนของส่งปืน มาเอาได้เลยปืน
อ้าวไอ้กล้องมันเล่น เอ็ม พี สี่สิบว่ะ
เฮ้ยสองไม่มีเกี่ยว เดี๋ยว
เนี่ยกูกระตุก เครื่องไอ้กล้องมัน
อ้าวก็จะพูดอย่างนี้เหรอ
อุ้ย อ่าเดี๋ยวก็ยิงกัน
เท้าอ่อนจังเลยครับ
ดูเอายิงกันยิงกันดูดูยิงกันดูกัน
โอ้ยยิงปืนแรงเหมือนกันนะยิงมันไม่เข้าเอาจริง
อ่าเนี่ยกูใส่ปืน
เลือดลดไม่ถึงรอดเลยเนี่ยแล้วมันก็รีขึ้นมาใหม่
พูดไม่โดน
เอาปืนกลเพิ่มมา
โดนไม่กี่ทีกูก็ยังไม่ตาย
นั้นเดี๋ยวกูจะเอา ไปหนึ่ง
เราไม่ตายเอาง่ายๆกูยิงให้หนูเราไม่ตาย
airdrop มาส่งแล้วจ้า เราจะโรยแล้วนะ พร้อม ใครจะได้ก่อน มียาฮิวไป ใครได้ยาฮิวได้เปรียบ
นี่กล่องไม่ มันชอบโยนใส่กล้องเลยวะ
ไม่โยนโยนตรงๆ
ไอ้โยนมากูไม่เคยได้เลยนะ ได้มาก็ไม่ได้ใช้
เออ นี่มันสงครามปัญญาอ่อนชัดๆ
อืมยิงกันไม่เข้าเลยหรอก
ใช่ไอคนขี้อ้างมันเริ่มอ้างแล้วมันเริ่มอ้างแล้ว มันเริ่มอ้างแล้วมันเริ่มอ้างแล้ว
ขอชุดยิง
airdrop ปาระเบิดมาแล้ว airdrop ปาระเบิดมา
ขอชุดยิงนะตัวเม็ดอะ
ปาระเบิดสีพิษ
ไหนไหนไหนไม่เอามา
นี่ไงลงไปแล้วลงไปแล้วลงมั่วๆหาเจอเองหาเองหาเอง
กูเจอแล้ว
กูตุกว่ะ
ลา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 อันนี้
เจอแล้ว
มันมันยิงกันไม่เข้าเอ๊ะเอาจริงๆมีปืนแรงๆนะ
อืมอืม
อืม
แป้ง
อืมอืมแป้งแป้ง
แป้ง
สงสัยจะได้ใช้ของดี
แป้ง
มันใช้กันยังไงวะ
ที่มันตายไม่ตายเหรอให้กูเป็นรายการนะกูไม่ยิงกูแค่ยิงกูแค่ยิงขู่
ไหน
ตาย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  เฮ้ยแม่งด่าเพชรว่ะแม่งอีกก้องแม่งขี้โกงว่ะ
อันกล้องกูได้เอากล้องได้
ด่าเพชรตั้งแต่ว่าไหนวะ
กูโยน airdrop ไง
หนีดิหนีหนี โยนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
โยนแอร์ โยนกินได้เนาะ กูโยน airdrop ไง ไอ้กล้องก็บอกว่าเฮ้ยดาบใคร airdrop ส่งไง
โอ้โหที่ผายไกลมากเลย
โอ้ยตายแล้ว
เบาเบาเบา
ไกลไปไกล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 
แล้วผมจะเอาปืนโหดๆให้
มันเสียชื่อเลย
ไม่กินน้ำยาก่อนก๊อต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 
กล้อง
ไอ้ดอกอีกรอบนึงดิ
ไอ้ดอกมาแล้วมีปืนใหม่เว้ย
กูเรียก sniper แน่เลย
ไม่ใช่มันเป็นปืนกลที่หายากที่สุดปืนของอเมริกา ไป ปล่อยแล้ว
อ่ะกูเก็บได้เก็บไม่ได้กี่ใช้ไม่กี่นาทีเลย
มีสองอันนะเอาไม่เก็บอีกหนึ่งอ่ะ
ขอก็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 
นี่เหลืออันหนึ่งใครจะเก็บได้
คุณอเมริกา จ้ะ จะแรงนะ damage เท่าไหร่ แรงป่ะ
อืมอืมแรงหน่อยแรงกับข้อปืน จี อี จี
ตีไม่โดนว่ะ หลบไปหลบอีกขี้หลบไอ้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 ขี้หลบ
กูหลบแล้วกูยืนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมจะหา
ตาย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 
ต่อไปเดี๋ยวกู
โอ้เลือดไม่ลดเลยครับ
เดี๋ยวต่อไปกูจะหา airdrop ของหัวใหญ่ออกคนหนึ่ง
ได้ถอด
ชุดมันเล็กเกินต้องเปลี่ยนชุด
ถอด ไปแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนี่ นี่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 ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยมาทำไมวะ
ยิงเลย ตามมา
ใหญ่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  ยิงยิงต่อไป ยิงต่อ
airdrop airdrop มาจ้าโอ้ airdrop มาแล้ว
ก็ตอบอะไรวะ
มันเป็นกระสุนกระสุนไหลแรง
ไอ้เนี่ยไอ้เป็นคนสั่งแรงงานลูก
ไปแล้วนะเราจะปล่อยแล้วนะ
ลองมา
ปล่อยใครจะได้ก่อน มาแล้วไอโอไอ
ไปไหนแล้ว
ไอโอเก็บไอโอเก็บละ
กระสุนเลยนี่
อ่ะปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ขอทิ้งกระสุนก่อนแล้วกันแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปเก็บไปก็ไปเก็บอ่ะ
ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
แป๊บนึงกล้องแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนปืนกระสุนก่อนโยนกระสุนทิ้ง
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ไงกล้องนี่ไง เราชี้ให้ นี่ไงเออ
แล้วก็เก็บทีหลัง
ปืนมันเป็นสีกระสุนแดง
อ๋อเข้าใจแล้ว
โอเค กระสุนติด damage กูเก็บฟรีด้วย แรงวะ
ไม่มีใครตายเลยสักตัวหนึ่งเลย
สองนัดแตก
ไอ้กล้องมันเล่นเก่งเหรอไอ้เล่นโกงอ่ะ
ไหนตายยัง
บอก
อ้าวไอ้ก้องตายไอโอตายหนึ่งเหลือสองชีวิต
ทำไมกล้องมันเหี่ยวจังวะ ทำไมถึงแพ้จ๊ะอยากรู้ไหม
ไอโอตายหนึ่ง
ไม่มีคนส่งอะไรมาไม่รู้เมื่อกี้ แล้วก็กูกระตุกด้วย
เอ้า
ถ้าเกิดกูคงไม่กระตุกกูคงชนะละ
เอือ
ชนะโอเคไอ้
โอเคสองสองแล้ว
ย่อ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 
เหลือสองแล้วสองชีวิต
สองสองเลย
ฮะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเขานั่งสองสอง
สองสองอืม
เก็บกระสุนใหม่
โอเคเหลือสองแล้ว
แล้วกูก็
เดี๋ยวกูจะแข่งขันชิงรางวัลเดี๋ยวกูจะวาง กูจะเอาเพชรมาวางนะ
อย่านะกล้อง
ได้ถ้วยรางวัล
เศร้านะ
ไม่
เศร้านะ
ไม่
เดี๋ยวกูจะทำเป็นไอ้นี้นะ
เฮ้ยเหมือนแกะมีอะไรวะ ว้าวไอ้ไอ้แกะมี
อ้าวไอโอตายอีกแล้ว
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่งั้นกล่อง แกะไม่เกาะดอกอะไรวะ ไอ้แกะไม่ดอกปืน แกะดอกปืน
เออว่า
โอเคโอ้เลยหนึ่งชีวิตพอโดนกล้องโดนโดนอะไร
กูตายเลยไอ้กล้องกูไอ้แกะกูยิงแกะแล้วไอ้แกะไม่เนี่ยดอกของอ่ะ แกะดอกของ เฮ้ยทำไมแรงจังวะ
จบ โอเคจบมามาขึ้นตรงนี้
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องกล้องทำไมกล้องมัน damage เลยวะตีสองทีตายอ่ะ โปเปล่าโปเปล่า
ไม่ไม่ไม่ลูกกระสุนอ่ะลองยิงลูกกระสุนที่ให้มา
ไม่ไป
ไหนกระสุนอะไร
ก็สุดแอร์ดอกเองแอร์ดอก
กูว่าแล้วมันวิ่ง
นี่เหมือนกัน
ที่หลังยาวกระสุนนี้ออกมานะ
โอเคเดี๋ยวคราวหน้ามาเล่นใหม่กัน
อมตะกูอมตะนะ ได้กล้อง
มามาขึ้นตรงนี้คุณจะรับใช้รางวัล
ไอ้สัตว์กล้อง
<laughs>
ได
มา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 รับถ้วยรางวัลเร็วขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้สูงสุดไอโอ้ขึ้นมา
้ ได้อันนี้นะได้อันนี้นะ
เอาดิไอ้สัส
มึงขอหามึงยิงกูเมื่อกี้มึงขอหายิงกู
เอาแล้วมึงขอ พอแล้วพอแล้ว
เอาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
คนที่ชนะเกมนี้คือกล้องใช่ไหมครับได้เพชร หนึ่งล้านเพชร
ไปซะ
อัด
ที่หนึ่ง
มึง อืม อืม
กูยังไม่
มึงกวนตีนเหรอโอ้โห ขู่เหรอขู่ใคร ปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย
ไปซะ